วันนี้ในสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะเน้นย้ำในเรื่องของการลงไปพื้นที่แล้วก็แนะนำพี่น้องประชาชน ให้ปฏิบัติให้ถูกต้องนะครับ ใครที่ยัง ละหลวมอยู่ยังไม่ได้ขออนุญาตอย่างถูกต้องเนี่ยก็ให้คำแนะนำว่าเราจะทำยังไงให้เขาเข้าใจ และก็ปฏิบัติตัวเป็นพลเมืองดีของ ประเทศชาตินะครับ อันนี้ถือเป็นสาระสำคัญหนึ่งที่อยากจะให้ทุกคนเข้าใจว่าการที่ปฏิบัติหน้าที่เนี่ยเรา คำนึงถึงประโยชน์ของส่วนรวมเป็นสำคัญ เพราะเรื่องของประทัดดอกไม้เพลิง จังหวัดนราธิวาสเรามีประสบการณ์อยู่ที่พื้นที่ของมุโนะสุไหงโกลกนะครับที่มีเหตุระเบิด เพราะฉะนั้นเราต้องไม่ให้เหตุนี้เกิดซ้ำสองณจังหวัดนราธิวาสของเรา เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากไปทุกภาคส่วนครับ ในมาตรการของจังหวัดที่มีการออกไปตรวจและก็ให้คำแนะนำก็ให้ทุกภาคส่วนได้เชื่อถือเชื่อฟังและปฏิบัติตามนะครับ เพื่อที่จะให้เกิดความปลอดภัยในภาพรวม ส่วนที่จะนำมาค้าปลีกเล็กน้อยเนี่ยอันนี้ก็ต้องบอกว่าในเรื่องของระเบียบข้อกฎหมาย ก็ต้องปรึกษากันดูว่ามีความเป็นไปได้หรือไม่อย่างไร เพราะไม่อยากจะให้มีการปล่อยปละละเลยในเรื่องพวกนี้ และสำคัญในเรื่องของท่าโป๊ะต่างๆเนี่ยก็ให้ทางเจ้าท่าร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งพื้นที่ไปตรวจตราดูความปลอดภัย เพราะในช่วงเทศกาลอาจจะมีพี่น้องประชาชนไปใช้บริการในเรื่องของการลอยกระทงนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้ทุกภาคส่วนเนี่ย กำชับ ใน ทีมงานนะครับ ลงไปดำเนินการ อย่างแข็งขันในช่วงนี้ด้วยครับ ในเรื่องของขอความร่วมมือก็ต้องบอกว่าในเรื่องของพลุประทัดดอกไม้เพลิงเนี่ยคือจริงๆแล้ว ถ้าเป็นที่ชุมชนหรือที่ชุมนุมชนเนี่ยก็ไม่ควรที่จะเอาสิ่งพวกนี้มาเล่นนะครับ และเรื่องของโคมลอยเช่นเดียวกัน ใครที่ นำเข้ามานะครับ แล้วก็ไปจุดเนี่ยอันนี้ท่านต้องดูว่าเราเดี๋ยวนี้เราอยู่เป็นชุมชนที่หนาแน่น เพราะฉะนั้นการที่ปล่อยในสิ่งพวกนี้เนี่ยนอกจากผิดข้อกฎหมายแล้วเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาเรื่องของอัคคีภัยได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องขอความร่วมมือครับ ถ้าจะเล่นถ้าจะ จุดกันจริงๆเนี่ยก็ไปอย่างที่โล่งที่กว้างนะครับ ตรงนี้เนี่ยจังหวัดเดี๋ยวในส่วนของอำเภอก็จะไปดูพื้นที่ที่ให้ท่านสามารถเล่นในสิ่งพวกนี้ได้ และก็ไม่สร้างความรำคาญให้กับพี่น้องประชาชนโดยส่วนรวมครับ
มีตัวแทนเจ้าของร้าน
ส่วนใหญ่ลูกค้าเราเป็นประเภทไหนคนทั่วไป
คนทั่วไปแล้วก็นักเรียนแล้วก็ลูกค้าประจำก็มี
เด็กเรียน สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่มีแล้วค่ะตอนนี้มารวมตัวกันตรงนี้หมดเลยโตแล้วก็มาตรงนี้หมดเลยค่ะเพราะว่า
กับที่ร้านยาผมเมื่อก่อนรถมอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าร้านไม่รู้ คนข้างร้าน เมียฉันไม่เป็นคนข้างบ้านก็เอาทั้งในร้าน คือแบบนั้น
เขาเลยช่วยเราได้ ปกติกลางคืนเนี่ยเวลาปิดร้านแล้วเนี่ย มีคนเฝ้าเลยอยู่ไหมที่ร้าน
มี
มีใช่ไหม
ค่ะ
ที่ขอโทษทีนี้ซื้อแล้วหรือว่าช่างซื้อ
มันมีทั้งซื้อแล้วก็ใส่ชุดแล้วก็มุสลิมแค่นั้น ขายส่ง ขายส่ง ขายส่งเมื่อ ใช่
การสังคม โรงเรียนอะไรเงี้ย ถ้าเป็น
สองชั้นแล้วข้างบนเปิดเป็นขายของด้วยไหมหรือว่าสต็อกของ
ไม่สต็อกของอย่างเดียว
สต็อกของ
แด่
ต้องชนบทเส้นนี้ครับกำลังคุยกับทีผอทางจังหวัดอยู่ครับว่าต้องทำโครงการมันเทศบาลเนี่ยเราขอคืนที่นา มันลำบากมากก็เลยเทศบาลเลยวางแผน ทำขยายถนนแต่จะได้นักที่ไอ้นี่ก็บอกผอตอนไปว่า
ต้องให้เขาแบ่งโซนชัดเจน